อือหือมายงชิด มันดีต่อหัวใจ ขอถินกินได้ไหม หัวใจมันปั่นป่วน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เรามีมะยงชิดจากสวนนครนายกมานะคะ
โอ้ยหันเร็วๆ หัวใจมันปั่นป่วนแล้วเนี่ย
คุณลูกค้าคอยก่อนนะคะ คุณลูกค้าใจเย็นๆค่ะ
นี่ใจก็เย็นมากเหมือนช่องเฟซละ
คุณลูกค้าพร้อมทานหรือยังคะ
ยังจะถามอีก
แหมคุณกฐิน
แฮ่ เรามากินมะยงชิดกันเลยดีกว่านะ ชิ้นนี้แหละ ชิ้นนี้แหละ
คุณจะไปไหนอะ จ่ายตลาดเหรอ จ่ายตลาดเหรอคุณ เอ๊ะ นี่ครับ ไปเที่ยวไหม เฮ้ย ไปไหนอะ จะไปเที่ยวเหรอ
หืม มันอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ตากับยายก็ฝากมาให้ถิ่นนะเนี่ย
รักตากับยาย
มีของกินเนี่ยรักตากับยายเลยนะ
คุณเคี้ยวบ้างไหมเนี่ย เคี้ยวบ้างนะคะคุณ
เสาร์นี้เดี๋ยวเราไปเอามะยงชิดกันอีกเนาะ
ไปไปไป จะเก็บมาให้หมดสวนเลย
ไหนลองเล่าให้ฟังสิ ว่ารสชาติมะยงชิดมันเป็นยังไง
หวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว อร่อยอร่อย กินแล้วชื่นใจ
นะตาตาจำได้ จำได้
อะไรอ้อนเอาอะไร เอาสมบัติเหรอ
จำได้ แล้วคนละตาหรือว่าอะไรตา
อ่ะอ้อนเอาสมบัติตาเหรอ
อะไรตา ถ้าไม่มีหนมมีอาหารมีหนม
เอ้ยเอ้ยดู
ไม่มีอาหารไม่มีหนมว่ะ